วันนี้เราอยู่ที่บ้านใหม่นะคะ เรานัดทีมช่างใหม่ทีมหนึ่งอันนี้เป็นทีมใหญ่นะ จะมาทำผ้าม่านมูลี่อะไรอย่างนี้ เป็นใครเนี่ยเราจะต้องเอาใจด้วย เดี๋ยวไปดูซิว่าใครดูแลเป็นพิเศษ มาแล้วค่ะ เดินลงจากรถมาแล้ว
แม่สวัสดีครับ
<laughs> ช่างใหญ่ค่ะ ช่างใหญ่ผ้าม่าน อาม่าเดินขึ้นทางไหนดีคะ
ได้ได้มาได้ไม่ต้องห่วง
เป็นอาม่าอากงเอง เพราะว่าเขาทำผ้าม่านอยู่ให้เขามาทำ
อุตส่าห์มาจากต่างจังหวัดเลยนะ
มาจากราชบุรีเลยค่ะ ก็ไปให้เขาดูห้องเขาแล้วว่า
โอเค
เขาเขาจะเอ่อ ติดผ้าม่านอะไรไงก็เดี๋ยวเขาจัดการเอง
ครับเนี่ยก็จะตีมาแล้วก็เว้นหลุมให้สิบห้าเซนพอไหมครับ
ซ่อน ซ่อนซ่อนม่าน
สิบห้าเซนหรือว่าจะเอากี่เซนครับ
อ๋อ ซ่อนซ่อนม่านใช่ไหม
ซ้อนรางเออ
สิบห้าเซนโอเคครับมัน
ฟ้าจะยิงกับท้องพื้นไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ่าถ้าพูดถึงยิงกับไอ้ไอ้คอนกรีตได้ยิ่งยิ่งมั่นคงใหญ่
เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่ต้องตีกล่องบังแล้วนะอลูมิเนียมก็ชิดท้องพื้นไปเหมือนเดิม
อ่า อ่าใช้ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ตามปกติแต่ส่วนเรื่องของเก็บงานตัวนี้เดี๋ยวผมให้ทำกล่อง
อันนี้เป็นทีมอลูมิเนียม
คุยรู้เรื่องครับ
หลอกได้
อ่า
ช่าง
ช่างใหญ่คุย
ช่างใหญ่โอเคไหม
คุยกันรู้เรื่องครับกับที่ปรึกษา
ดื้อไหมดื้อไหม
ไม่ยังไม่ดื้อ
<laughs> ยังใช่ไหม
เอาคอนกรีตยิงคอนกรีตได้สบายเลย
อาม่า
คอนกรีตมันถึงนี่แหละ
นี่ถ่ายอยู่นะ
จ้า
อ่า
คือที่มาเนี่ยกลัวเดี๋ยวช่างใหญ่จะดื้อไม่ยอม
ถ้ายิงคอนกรีต
<laughs> ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้ว จะมาดูว่าอะไรยังไง จะวัดตรงไหนบ้าง
ใช่เป็นฝ่ายถ้าทะเลาะกันจบตาย
ตรงนี้ทำยังไงคะป๊าป๊า
ทะเลาะกันจบตายแต่พอเวลามาคุยกันที
จะเอากี่แผง
สามแผง
อ่าบอกอากง
ฟ้าก็เป็นม่านรถสามแผงนะครับ
อ่าอ่า
แต่นี้ผมไม่ต้องไม่ต้องซ่อนอะไรก็จะยิงกับกำแพงไป
ก็ตามนี้เลย
อ่าอ่าอ่า
ยิงต่อกำแพงธรรมดานะ
ได้ได้เพราะมันมีกล่องเดี๋ยวนี้มีมีมีไอ้ตัวตัวบังให้เขาเป็นร่องร่องกล่องขึ้นไปเลย
ก็ล่องกล่องคือ
แล้วก็ยิงยิงฝ้าเหมือนกับตัว
คือถ้าล่องกล่องตัวนี้ต้องซอยต้องตัดตัวนี้ทิ้ง
อ่าใช่ถูกแล้วก็ยึดข้างบน
ต้องตัดตัวนี้ทิ้งแล้วทำ support ใหม่แล้วก็รื้อชุดนี้ทิ้งขยับ
อ่า
ต้องรื้ออีกเหรอ
ได้ ขยับได้ต้องรื้อครับแล้วก็ซอยซอยเมนใหม่
นิดเดียวเองแค่เขาเขา
ซอยแค่เมนใหม่ฮะ
สวยด้วย ถ้าเป็นกล่องนั้นจะสวย
ก็คือจะเป็นเหลือบเหมือนกัน
ครับ
เป็นแบบข้างล่างนะฮะเป็นกล่องข้างล่าง
สรุปว่ายังไงคะตรงนี้
สั่งแก้ครับสั่งรื้อรื้อฝ้า
ช่างช่างใหญ่บอกว่าให้รื้อตรงนี้เพราะว่ามันจะติดมูลี่ไม่ได้มันเหลือสเปซจิตเดียวอาจจะต้องทำฝ้าดึบขึ้นไปเป็นเป็นร่องใช่ไหมเป็นร่องตรงนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ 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 ไหนเอ่ย
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าช่อง
นี่คือห้องโฮม
ตัวหนึ่ง
คอนกรีตมันมอเตอร์ตัวหนึ่งนะ
กำลังคุยเรื่อง
แต่
มอเตอร์ผ้าม่านอยู่
ไม่ผมอยากได้แบบว่าสองช่องมอเตอร์ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวจะได้ ตัวเดียวจะไม่พอ
สองช่องมอเตอร์ตัวเดียวงั้นไม่ได้มันต้องมอเตอร์สองตัว
ไม่ไหว
อ่านี่
เปลี่ยนมันเยอะครับตัวนี้
คุณสุพลกับป้าแม่ไปอยู่ฝั่งเดียวกัน
มันโหลด
เจ้าของบ้านจะเอาโน่นจะเอานี่นะคะยุ่งแน่
ไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวมันจะไปถ้าบอกเรามอเตอร์สองตัวนะมันจะไปพันกับฟิบโลเขาต้องสามชุด
นี้นะคะจะเป็นตู้โชว์นะเห็นเปล่าว่ามันมีความลึกเข้าไป เดี๋ยวจะเป็นตู้โชว์หมดเลยซึ่งป้าเขาวางแผนแล้วว่าเขาจะเอาฮอตทอยเขามายืนเรียงรายอยู่
จังเลย จะชอบเสียงาน
ต้องหนาแล้วก็ร้อนเยอะครับ
กำแพงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผ้าม่านปิดเวลาที่จะแบบชมภาพยนตร์อะไรอันนี้จอภาพยนตร์จะอยู่ตรงนี้
แต่ว่าจุดสำคัญคือเวลารูดเข็มมันเนี่ย
เดี๋ยวมีม่านตรงนี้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 
รูดเข็มไม่อยากให้มันไป ไปไปล้นเนี่ยครับ
โหเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ว่าทำตู้ไว้ support ในการโชว์โมเดลเธอเยอะมากเลยนี่หว่า
ใช่เวลาตู้เสียบไปปุ๊บมันจะหนาเยอะไงครับ มันจะหนา
อ่า ตอนนี้มาที่ห้องนอนค่ะเมื่อกี้ได้มีการทำการวัด
แต่ขอตัวสวิตช์เดียวนะ ต้องกดสวิตช์เดียว
วัดอันนี้แล้ว อันนี้ก็จะต้องมีผ้าม่านสองชั้นเป็นม่านทึบม่านโปร่ง
ไม่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าใช้สวิตช์เดียวด้วยแล้วมอเตอร์ตัวเดียวด้วย
แล้วก็เป็นมอเตอร์แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยคือกระจกมันใหญ่มากเห็นไหม
ที่มันจะ ต้องคุยก่อนว่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรียกเขามาคุยก่อน เพราะว่า
เนี่ย
แต่
จะ
มันจะต้องคำนวณน้ำหนักว่าผ้ามันหนักเท่าไหร่เพราะมันใหญ่มาก
ถ้าเผื่อ ตู้สองผืนแล้วใช้ตรงเรือนกระจกมันจะ
ส่วนตรงเนี้ยห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นมูลี
มัน เพราะกระจกมันจะมีสามช่อง
เพราะว่าคืออย่างนี้ครั่บถ้าเป็นม่านม้วนอันนี้ต้องเคลียร์ไว้ก่อนนะถ้าเป็นม่านม้วนโดยมาตรฐานเนี่ยช่องของรอยต่อ
อ่ะไม่ใช่มูลี่เป็นม่านม้วน อืมน่าจะเป็นม่านม้วนค่ะ ห้องนอนน้องพิมพ์จะมีตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นผ้าม่าน
ม่านสองชั้น
ม่านสองชั้นนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำจะมีม่านม้วน
แล้วมีห้องนอนแขกตรงนี้ครับ
อ่ะ แล้วมีตรงนี้ อ่ะ มามาดู
อย่างนี้เดินระวังนะ
ลองหล่นนะครับระวังนะฮะอันตราย
อืมอืม ไม่เป็นไรเกาะไว้ อ่า
อันนี้ก็ได้เป็นม่านม้วนธรรมดา
อันนี้เป็น ตรงเนี้ย มันเป็นห้องนอนแขก เดี๋ยวถ่ายไม่เห็น ถอยก่อน ไม่เห็น อ่ะ อ่ะ
ถ้าเป็นม่านม้วนธรรมดาครับ
อ๋อเป็นม่านม้วนธรรมดา
เป็ดรถ
ดูผ้าม่านเสร็จแล้วก็วัดวัดไป แล้วก็เดี๋ยวจะวัดขนาดผ้าแล้วก็คำนวณเพื่อที่จะเอาไปดูว่าใช้มอเตอร์ไซส์ไหนนะคะ
ลดขนาดได้ไหม ขนาดเนี่ย
อีกทีหนึ่งตอนวันนี้วัดคร่าวๆก่อน แล้วก็ดูว่าเออตรงไหนต้องทำกล่องอะไรยังไงไว้คร่าวๆ แล้วเดี๋ยวตอนหลังถึงจะค่อยมาวัดละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ มาบ๊ายบาย